สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้ก็ มานำเสนอ วัตถุมงคลอีก อย่างหนึ่งครับ วันนี้ก็มานำเสนอ องค์พ่อจตุคามรามเทพ รุ่นเพชรฉลูกรรณ์ พลิกดวง สร้างเมื่อปี 2558 มึงมีกูไว้ไม่จน นี่ครับ รูปลักษณ์ จะบอกว่าสวยงามมาก ตามที่ผมถ่ายรีวิวมาให้ ดูนะครับ องค์นี้ก็ใช้อยู่ ติดตัว ข้างหลังก็เป็น ยันหนุมาน พิมพ์ก็พลิกดวง อันนี้ไม่มีตะกรุด มีอีกรุ่นหนึ่งมีตะกรุด แต่เงี้ยแท้ มีรอยผง โรยผงตะไบ พระองค์พ่อจตุคาม อันนี้ก็สร้างด้วยเนื้อมวลสาร หลายอย่าง มีผงพุทธคุณ หลายอย่าง ผสมลงไปโดยเฉพาะ ผงเพชรฉลูกรรณ์ ตามชื่อของพระเลยครับ สวยงามมากเลยครับ ก็จะมาเล่าประวัตินิดหนึ่งก็ว่า สร้างโดยพระอาจารย์ธรรมนูญวัดเขากุล วัตถุประสงค์เพื่อบูรณะเสนาสนะที่พักสงฆ์ธรรมโชติ การามเขากุลอำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี และก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระประหลัดอติโชติธรรมวโร พระอาจารย์ประหลัดธรรมอติโชติธรรมวโรนี้ก็เป็น ผู้ที่สร้าง จตุคามรามเทพ วัดพุทธไธสวรรค์ที่โด่งดัง ทั้งรุ่นเหนือดวง อีกหลายอย่างที่ดังๆกันอยู่ตอนนี้นะครับ ท่านก็เป็นผู้ร่วมสร้าง องค์พระองค์พ่อสวยงามมาก ข้างหน้าจะเป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพนั่ง แล้วก็มีพังมาการอยู่ข้างหน้า มียันแล้วก็มีซุ้ม ทำแบบขุนแผน เป็น เอกลักษณ์ ของ รุ่นนี้ครับ รุ่นเพชรฉลูกรรณ์พลิกดวง นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็น องค์พ่อพญาชิงชัย แสงจะสะท้อนหน่อยครับ หมายถึงชัยชนะแล้วก็พลิกดวง ข้างหลังเขียนว่าพลิกดวง ก็มี ต่อโค้ดในเลเซอร์ run number ก็องค์นี้ก็ สวยงามมาก อยากให้ ยังไม่มีคนทำคลิปลง YouTube ผมก็เลยมานำเสนอให้ดู ก็ องค์นี้ก็ขออนุญาตที่แบบ กล้องมันจะเลื่อนๆหน่อย เพราะว่าถ่ายด้วยมือถือ ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง แล้วก็มีเสียงประกอบอะไรหลายอย่าง <laughs> ก็ ท่าน พระประหลัดอติโชติธรรมวโร แล้วก็ พระอาจารย์ธรรมนูญก็ได้ร่วมอธิษฐานจิต มีผงวิเศษจำนวนมากมายหลายอย่าง ผงเพชรฉลูกรรณ์ แล้วก็ องค์พ่อพญาชิงชัย ก็ตีความหมายว่าเป็นผู้ มีชัยชนะไม่พ่ายแพ้เหนือดวงเหนือตะวัน มีพิธี มหาพุทธาภิเษกเทวาภิเษกวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายน 2549 เวลา 16:12 น.มณฑลพิธี ศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ พิธี พุทธาภิเษกเทวาภิเษกวันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคม เวลา 14:48 น.หน้าวิหารพระธาตุ นครศรีธรรมราชโดยหลวงหนุ่ย เป็นเจ้าพิธี ก็ ทำพิธีกันเข้มขลังมากนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ รุ่นนี้ถือว่า เป็นรุ่นที่สุดยอด รุ่นหนึ่งครับ ให้ดู ต้องขออภัยถ้า กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ องค์พ่อสวยงามมาก แล้วก็ มานำเสนอ รีวิวให้ดูกัน ว่ารุ่นนี้ยังไม่เห็นมีคนรีวิวใน YouTube ผมก็มานำเสนอเพราะว่าเห็นรูปทรงสวยงามแล้วก็พิธีกรรมทำได้ดีมาก สวยงามมาก นี่องค์ข้างหลังนี่ เขียนว่าพลิกดวง ก็ เสริมดวงชะตาครับ ลองแฟนดูครับ ใครที่สนใจก็แฟนดูครับยังไม่แพงยังหาได้อยู่ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงต่อพากิน food travel บ๊ายบายครับ เดี๋ยวจะนำเสนอ องค์พ่อจตุคามอีกแล้วก็วัตถุมงคลอย่างอื่นอีก แล้วก็จะเริ่ม ที่จะไปท่องเที่ยวแล้วก็คลิป ทำรีวิวพระเครื่องก็ยังมีอยู่เรื่อยๆครับก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ